ฉันคือแม่มดสวยสุดในปัตตภี
เพราะเธอคือนางมารร้ายที่ทำให้ฉันต้องผิดหวัง
ฉันคือสโนพิงค์
เรื่องจริงหรือว่าฝันไป
สโนพิงค์ลูกจ๋าแม่ แม่รักสโนพิงค์นะลูก แม่ป่วยนะลูก แม่อยากเป็นอะไรนะ ลูกอยู่กับราชินีนะ แม่แม่แม่
คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป
นางสโนพิงค์มานี่ ค่ะราชินี แม่เธอเต็มแล้ว <laughs> ราชินีขับมาเลยคะฉันละสมเพศแม่เธอ ต่อไปนี้ฉันคือแม่เลี้ยงของเธอ ดอกไม้สวยเหมือนฉันเลย ใช้ไปคุยกับสัตว์ดีกว่า เธอกินข้าวแล้วเหรอ เธอกินข้าวหรือยังเหรอ เธอยังไม่ได้กินใช่ไหมอุ๊ยดอกไม้สีเหลืองแม่สโนพิงคุยแต่กับสัตว์บ้าหรือเปล่า นางสโนพิงลุกขึ้น คุยบ้าอะไรอยู่คนเดียว หนูคุยกับเพื่อนหนูค่ะแม่เลี้ยง เพื่อนบ้าอะไรของเธอมีแต่สัตว์ อย่าแม่เลี้ยงอย่าทำสัตว์นะแม่เลี้ยงนี่ต้นไม้หนูนะอย่า แม่เลี้ยง ทำไมแม่เลี้ยงทำกับหนูแบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่สงสารแกหรอก แกสงกับฉัน แต่แม่เลี้ยงโกงอายุมา200 ปีแล้วนะคะ ใครสนล่ะเชอะ แกมาทำแบบนี้กับฉันทำไม แต่แม่เลี้ยงทำกับเพื่อนหนู โอ๊ย สมน้ำหน้า แม่เลี้ยงทำแบบนี้ทำไมคะ แกตามฉันมานี่ ฮะ แม่เธอตายไปแล้ว10 ปี หนูรู้ค่ะไม่ต้องพูดซ้ำหรอกรำคาญ ตบปากฉีกเลย เธอกล้าเถียงฉันเหรอ ขอโทษค่ะแม่เลี้ยง เธอมีศักดิ์เป็นลูกฉัน ต้องเชื่อฟังฉัน ฉันสวยกับเธอนางสโนพิงค์ค่ะหนูเข้าใจค่ะ จะไปไหนก็ไป นางสโนพิงค์ว่าสวยกับฉัน ฉันจะไปถามกระจกวิเศษ กระจกวิเศษบอกข้าเธอใครสวยสุดในปัตตภีก็สโนพิงค์ไง สวยกว่าราชินี อะไรนะสโนพิงค์เหรอ สโนพิงค์อายุ16 ปี สวยราวกับเทพธิดา มันจะมาสวยกับฉันได้ไง ฉันคือแม่มดสวยสุดในปี200 ปี ฉันจะไปฆ่ามัน ขนมอาบยาพิษ กินขนมสีสโนพิงค์ งั้นแม่เลี้ยงก็ลองกินก่อนสิ ทำไมฉันต้องกิน แม่เลี้ยงไม่บริสุทธิ์ไง ได้ฉันจะกิน โถนางแม่มดโง่จริงๆ ตายเพราะขนมยาพิษตัวเอง
ฉันต้องเปลี่ยนบทที่แสดงขอแปลงร่างเป็นนางร้ายนางเอก
แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันคือแม่มดสวยสุดในปัตตภีและสวยอมตะไม่มีวันตาย ไม่มีวันตาย
ก็เธอคือนางมารร้ายที่ทำให้ฉันต้องผิดหวังแกล้งทำเป็นรักกันบอกให้รักกันหลอกให้ฉันเชื่อใจ